เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoner War กับ BLUECHANEL นะครับ วันนี้อยู่กับ Monster Review นะครับ ก็น้องคุกิซาคิโนบระธาตุลมนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้เลยนะว่านะครับได้รีวิวสักทีแล้วก็นะครับลองนั่งทำอยู่นานเหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับเจ้าของ ID นะคุณจุ้ยด้วยนะครับที่ทักมาแล้วก็ให้ยืม ID นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่านะน้องนะครับโนบาระธาตุลมเนี่ยนะเก่งหรือเปล่านะแล้วก็เก่งขนาดไหนใช้งานยังไงได้บ้างนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับ BLUECHANEL ด้วยนะครับผม เรียกว่าผมก็นั่งทำอยู่หลายชั่วโมงเหมือนกันนะเพื่อนๆนะกว่านะครับ จะลองเล่นแล้วก็หา combo ที่ผมว่า น่าจะเล่นได้นะสำหรับน้องนะครับมาดูน้องตัวนี้นะครับเป็นเลเวลเป็นสาย HP นะเพื่อนๆนะ เลเวล40นะครับก็ stat ตามนี้เลยเนาะเลือดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ Defense นะฮะ Defense กับ Attack เนี่ยเท่ากันเลย speed ได้มา102นะครับ เรื่องของ skill นะครับ skill หนึ่งเนี่ยเป็นการตีและห้าม heal นั่นเพื่อนนะเป็นการตีเป้าเดี่ยวนะครับก็ห้าม heal 2 turn นะครับถ้าอัพเต็มก็มีโอกาส 80% ที่จะติดห้าม heal นะครับ skill ที่2นะฮะเป็นการโจมตีเป้าหมายนะครับแล้วก็ศัตรูอีก3ตัวนะครับแบบสุ่มเนาะก็จะสุ่มตี3ตัวนะครับโดยมีโอกาส 80% นะครับที่จะยั่วยุ1 turn นะครับแล้วก็หากเป้าหมายเนี่ยที่ถูกยั่วยุอยู่แล้วนะครับระยะเวลาของการยั่วยุเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นทีละ1นะครับเช่นสมมุติว่าผมยั่วยุไปแล้วนะครับตึกตึกตึกนะฮะ3ตัวเนาะ ติดยั่วยุมาเลยแล้วก็ยั่วยุไปอีกนะฮะก็จะจาก1นะจาก1 turn ตัวที่โดนมียั่วยุอยู่แล้วนะครับโดนไปอีกก็จะเป็น2นะครับหรือถ้าลงตัวเดิมที่เป็น2อีกเนี่ยก็จะเป็น3เนาะก็สูงสุดได้แค่3 turn เท่านั้นนะครับแล้วก็อัพเต็มเนี่ย cooldown นะครับ cooldown เหลือ3 turn เนาะแล้วก็เอฟเฟกต์ลดพลังบวกไป20นะทุกคนนะก็เท่ากับว่ามีโอกาส 100% เลยนะสำหรับ skill นี้นะครับ แล้วก็นะครับในส่วนของ skill ultimate นะครับเป็น skill ติดตัวนะครับหากนะครับมีเอฟเฟกต์ลดพลังอยู่บนตัวนะครับตอนที่ตนได้รับ turn นะครับ HP ก็จะลดลง 5% แต่ว่าถ้าเป็นของศัตรูเนี่ยก็จะลด 15% นะครับแล้วก็ถ้าเป็นบอสเนาะนะฮะจะไม่ลดนะเพื่อนๆนะ ก็เรียกว่า skill มีประมาณนี้นะ skill ติดตัว ก็คือลดเลือดนะครับมาเข้าใจง่ายๆว่าถ้าไปตีคนเนี่ยก็ลดเลือด 15% ถ้าเกิดว่ามีเอฟเฟกต์ลดพลังอยู่นะครับแล้วก็ skill 2นะฮะเรามาดู skill 2นิดนึงนะซึ่งผมมองว่ามันค่อนข้างใช้ยากเหมือนกันนะทุกคน คือ skill 2นะครับมันสุ่มด้วยนะสุ่ม3ตัวแล้วก็ได้แค่1 turn นะอยู่ได้แค่1 turn เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดซ้ำเข้าไปเป้าหมายเดิมเนี่ยโอกาสที่จะซ้ำได้ใช่ไหมมันก็คือต้อง skill นี้ถูกไหมหรือไปเล่น combo ตัวอื่นที่มันมีโยยุอยู่แล้วเช่นพาลาดินแสงอะไรประมาณนี้เนาะนะครับแล้วซึ่ง cooldown มัน3 turn นะทุกคนแล้วมันโยยุได้ turn เดียวอ่ะ เพื่อนมันคิดว่ามันจะมีโอกาสที่ skill 2นะครับมันจะไปลงตัวที่ยั่วยุอยู่แล้วจนกลายเป็น3ได้ไหมซึ่งนะครับการเล่นจริงๆเนี่ยค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ แล้วจากว่าไปเล่น Guild War Siege War แล้วแบบ สุ่มไปติดตัวเดิม2แล้วก็ติด ตีโอ้แต่มันก็ใช้ยากอยู่เหมือนกันนะเพื่อนๆนะแต่เดี๋ยวไปดูนะว่าใช้เล่นจริงแล้วเป็นยังไงบ้างเนาะสำหรับโนบาระธาตุลมนะครับ rune ที่แนะนำก็เป็น Extra Turn นะกับ Nemesis หรือกับอะไรก็ได้ครับเนาะผมว่า Extra Turn เนี่ยนะครับหรือดูเดือดเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ stat เนาะทำถึกๆนะครับเน้นถึกเลยนะครับผมเน้นเป็นพวกนู่นอ่ะ เลือดเยอะๆนะฮะมี defense เยอะๆด้วยเนาะนะครับเพราะว่า defense ก็สำคัญนะเพื่อนๆมันลดเลือดลงมาด้วยนะแล้วก็ต้องใส่ defense ให้มันหนานิดนึงนะครับ artifact นะครับ artifact ก็ใส่เป็นกันธาตุได้เลยหรือว่าใส่เป็น skill 2แม่นเพิ่มเติมก็ได้นะครับจะได้ช่วย ยุยุนะครับในส่วนของ skill ที่2นะครับเดี๋ยวไปดู skill ของน้องกันนะว่าเวลากด skill นะครับในท่า แอนิเมชันเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะแล้วก็นะครับ combo ที่เล่นได้นะครับเล่นยังไงถึงจะเหมาะกับน้องนะ ซึ่งนะครับตัวนี้บอกเลยว่าเป็นสาย PVP นะครับจะ Guild War ก็ได้แต่ Guild War ผมว่ามันจะเล่นยากเหมือนกันนะ นะฮะถ้า Guild War แนะนำว่าไปเล่น Paladin แสงน่าจะ วกง่ายกว่านะครับเนี่ย skill ก็มีประมาณนี้ทุกคนนะเนี่ยห้ามฮิวนะครับนะแล้วก็ skill นี้สุ่มเห็นไหมตึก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 มันก็อาจจะสุ่มลงตัวเดิมก็ได้นะถ้าสุ่มลงตัวเดิมเนี่ยก็เท่ากับว่านะครับโดนสูงสุด3 turn นะแต่ถ้าเกิดว่า นะครับกระจายออกไปก็จะเป็นประมาณแบบนี้เนาะนะครับ rune ในส่วนของ RTA เนี่ยนะผมทำไว้เนาะ ID เนี่ยเขาเรียกว่าเล่นทีมรับค่อนข้างได้อยู่แล้วนะก็เลยเหมาะกับน้องเลยนะแต่ว่านะครับ defense มันน้อยไปหน่อย นะ rune เขาอาจจะต้องเสริมนะเนี่ยนะครับมีบางเม็ดที่ต้องเสริมนะครับเดี๋ยวก็ให้เจ้าของ ID ไปฟาร์มเพิ่มแล้วกันเราก็ใส่เป็นพวก speed นะครับ HP defense อะไรประมาณนี้เนาะนะครับให้มันหนักๆกว่านี้นะเนี่ย <laughs> บางเม็ดยังไม่ค่อยมี rune เท่าไหร่เนาะแต่ว่าเล่นได้นะเล่นได้ก็ตาม rank นะครับอย่าง ID เนี่ยคิดว่าถ้าขยันฟาร์มเนี่ยก็ขึ้น1ทอง2ทองได้เนาะนะครับแต่ต้องขยันฟาร์มกว่านี้หน่อยก็เรื่องของทั้ง rune แล้วก็ artifact นะครับ แล้วก็หินเสริมด้วยนะ artifact ก็เหมือนเดิมนะใส่เป็นแม่นเพิ่มเข้าไปนะครับ stat ประมาณนี้ทุกคนนะ เน้นนะครับให้มีแม่นนะเพราะว่า skill ของน้องเนี่ย1ก็ต้องใช้แม่น2ก็ต้องใช้แม่นนะครับ แล้วก็ combo ที่เล่นเนาะผมว่าเหมาะมากนะถ้าเกิดเล่นกับน้องอลิสนะครับหรือว่า ป้าไฟของเราเนี่ยบางคนอาจจะเรียกว่าป้าไฟเนาะนะครับหรือว่า มากระลองไฟนะครับตัวนี้ ทำอะไรได้นะ skill 3นะครับค่อนข้างดีเลยก็คือปกเพิ่มพลังป้องกันนะของพวกทุกตัวนะเป็นเวลา1 turn นะครับแล้วก็ ลดความเสียหายเนาะนะครับ ลดลง 200% นะครับก็เรียกว่าฝั่งตรงข้ามที่เป็นสาย damage ก็ตีเราแบบเบาบางมากนะตีไปเข้าประมาณ1อะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ skill 2นะครับเนี่ยคุ้มกันด้วยถ้าเกิดตัวนี้เลือดลดถูกไหมเพราะว่าการที่ใช้ skill นะครับเลือดก็ลด นะแล้วก็นะครับเราก็ใช้ในคุ้มกันนะมันก็จะช่วยให้เวลาที่ศัตรูจะฆ่าเราเนี่ยก็ฆ่าเราลำบากเนาะนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เล่นได้ดีนะถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามไม่มีวับปีก็นี่เลยครับคิงมืดเอาไปเล่นได้เนาะนะครับก็จะประมาณนี้ทุกคนนะ เล่นทีมจะถึกนะครับแล้วก็มีตัวฮิวตัวหนึ่ง ซึ่งนะครับ ทีมแรกเนาะที่ทีมนี้ที่ผมลองนะนี่ก็เป็นใบสันไฟนะก็เน้นเลือดถึกๆเลยนะครับแล้วก็มีป้านะแต่ป้าโดนแบนนะแล้วก็พอดีมีดีเคแสงนะแล้วก็โทเทมนะครับก็เลยหยิบไปเล่นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวไปลองดูการเล่นกันนะครับว่า เป็นยังไงกันบ้างเนาะนะครับ ใครที่จะเอาไปเล่นนะผมมองว่าโนบาระธาตุลมเนี่ยนะเหมาะกับทีมค่อนข้างทีมรับมากกว่านะอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับทีมบุกสักเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะต้องทำ stat หนาๆ def หนาๆเนาะเผื่อว่าโดนพวกตีแรงตีแรงๆนะตีตายนะครับ นี่ฝั่งตรงข้ามก็เร่งไปก่อนนะแล้วก็เก็บไปนะฮะ อารมณ์เหมือนแบบเป็นกระสอบทรายไหมเขาตี <laughs> นะฮะนี่นะครับแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเขาไม่มี re-skill ไม่มีอะไรไงนะถ้าเกิดเราได้เข้า turn นะครับเราทนไหวนะเราก็แบบ นี่นะก็จะได้ เล่นบ้างแล้วแหละเห็นไหมเลือดจะลดแบบนี้นะครับนี่แล้วก็ โอ้โหลดไปเยอะเหมือนกันนะทุกคนเนี่ยด้วย <laughs> แค่นี้เองนะครับ ก็โดยจาก passive นะครับผมเนื่องด้วยจาก passive นะครับ นี่ DK ออกมาแล้วนะครับแต่ว่าน้องก็ถึกอยู่นะ ก็ยังตายยากอยู่นะครับถ้าให้ดีก็เน้น defense เยอะหน่อยนี่ก็คือการสุ่มนะเห็นไหมก็สุ่มไปประมาณนี้นะครับ1 turn นะฮะตัวไหนที่ติดซ้ำก็จะโดน2นะแต่ว่าสูงสุดมากแค่3นะครับสำหรับ skill นี้ อันนี้ก็และโดนแบนตัว heal นะครับเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็เรียกว่าเกือบถอดใจเหมือนกันโดนโกโจลมเข้าไปนะ ก็หยิบไฟฮู้เลยครับบ่งบอกว่ารับแน่นอนนะถึกแน่นอนนะครับนี่ลมไปอีก2ตัวนะแล้วก็ นะครับดีเคแสงแล้วผมก็เลยแบนนะครับ ตัวฮิวฝั่งเข้าไปเขาก็เลยแบนตัวฮิวฝั่งผมเหมือนกันนะครับก็เจ้าๆกันไปนะ ถึงผมก็เปิดก่อนเลยครับนี่ตั้ง defense ก่อนเลยครับผมจะได้ถึกขึ้นไปอีกนะ ก็โดนลบครับ <laughs> โดนลบ ดีที่ยังออกไม่หมดนี่ก็ตีไปก่อนนะห้ามฮิวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ skill 2เนี่ยมันก็อาจจะสุ่มนะ อาจจะสุ่มไม่โดนนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับมีปีกอยู่ด้วย ถ้าเกิดมันเลือกได้ก็ดีนะว่าจะสุ่มตัวไหนบ้างนะครับนี่ skill มาแล้วทุกคนนะนี่ครับเป็นไงครับ มีอมตะด้วยทีนี้ก็ งานยากเลยครับทุกคน โดนซีซีเข้าไปแดงเป็นแกงมันแดงเลยครับ แต่ป้าช่วยได้เยอะนะป้ามีเกาะแตกด้วยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างแจ่มเลย นะครับโอ้โหเลยธาตุน้ำนี่ก็เอาไม่หยุดเลย <laughs> นะฮะนี่ DK เรานะครับทนไหวหรือเปล่านะ DK บอกโอ้โหตีไม่เข้าเลยนะ เนี่ยโดนอีกครับ ใส่เข้าไปครับใส่ skill 2เข้าไปนะนี่โดนดึงเข้าไปอีกครับทุกคน เขาก็ตีเราอีกนะ เรียกว่าก้มอยู่นานเหมือนกันแต่ว่าก็ดีนะครับที่ DK เราเนี่ยคอยช่วยรับ damage ให้นะครับ แล้วก็โดนป่าเข้าไปอีกทุกคน นี่นะฮะตีตายไปก่อนนะก่อนตายก่อนจากนะครับจะได้แฟร์ๆจะได้เหลือเท่าๆกันหน่อย สังเกตไหมโนบาระนี่คือไม่มีใครมาวุ่นวายเลยนะ <laughs> ไม่มีใครมายุ่งวุ่นวายด้วยนะก็ยืนนะครับ skill 2เพลินๆไป ส่วนใหญ่เขาจะไปเอา DK นะเพราะว่า DK เนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะแบบ ถึกนะอ่ะแล้วก็จังหวะนี้ DK รอดไหมไม่รอดนะ ยังรอดอยู่นะนึกว่าไม่รอดนะทุกคนนะก็ถือว่าเป็นไงครับป่วนไหม แล้วก็จะมีนะครับอันนี้ก็จะเป็นเล่นกับคิงมืดนะ เนื่องด้วยเราได้ lead ด้วยแหละนะครับ lead ให้ P44 ก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับ ฝั่งตรงข้ามหยิบโจ๊กมานะจริงๆแล้วเนี่ยนะเขาควรจะหยิบ damage มาอีกตัวนะครับที่เป็น damage หมู่แล้วไปหยิบพินผมก็ไม่รู้เหมือนกันหยิบพินทำไม นะครับ ทีมนี้มันไม่เหมาะการหยิบพินนะมันเหมาะการแบบ ต้องปีคิมมืดอีกตัวนะถึงจะเหมาะการหยิบพินนะครับมันต้องเป็นตัวศาสตร์นะในเมื่อเขาแบบหยิบมาอย่างนี้ผมก็ไม่เป็นไรนะค่อยๆเล่นนะครับ นี่ค่อยๆเล่นไปก่อน นี่โอ demon ก็ไม่ใช่เบานะทุกคนนะ โคตรแรงเนี่ย demon แสงเจอกับ demon มืดนะครับนี่ต่อไปก่อนนะ เห็นไหมตอกติดไป2 turn นะครับตอกซ้ำเข้าไป ก็กัน damage แล้วนะกันแบบ เห็นไหมโดนแค่1นะทุกคนนะครับ โอ้โหแล้วก็โดน skill โรยลงมาอีก ตรงข้ามก็นี่ยิงแต่อันนี้คือข้อดีของเล่นกับทีมป้านะเพื่อนๆนะก็ ช่วยได้เยอะนะครับ นี่ skill 2นะครับใส่โล่ให้นะจะได้แบบ เล่นได้นานๆนะครับผม ฝั่งตรงข้ามก็หนาเลยกันนะอันนี้ก็ผมพยายามตี skill 1ไว้ก่อนนะ skill 2เก็บไว้นะฝั่งตรงข้ามยังมีวิวอยู่นะครับ จังหวะนี้แหละผมรอ skill 2แล้วนะครับ นี่ skill ไปไม่ตายอ่ะไม่เป็นไรเนาะนี่ยั่วยุเข้าไปครับ การที่เล่นคิงมืดนะก็จะช่วยเพิ่ม turn buff แดงด้วยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีเลย นะครับผม เหมาะกันมากนะทุกคนนะถ้าเกิดว่าใครที่มีคิงมืดเนี่ยเอาไปเล่นได้เลยนะครับโนบาระลมนะฮะแล้วก็ ป้าไฟตัวช่วย save ได้ไหมค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ตัว damage สักตัวพวก DK แสงอะไรพวกนี้ยืนฟาดมันๆเลยหลายคนบอกพี่ DK แสงหายากเหลือเกินนะครับก็เรียบร้อยนะก็ชนะไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะในส่วนของคนอื่นบ้างนะว่าเขาเล่นกันยังไงนะครับนอกจากว่า เท่าที่ผมเล่นนะจาก monster นะครับแล้วก็ เซตไปก่อน นะครับอันนี้ก็เรียกว่ารับไหมไปดูกันดีกว่าเนาะว่า โนบาระลมเป็นยังไงบ้างนะครับกับทีม ดิวน้ำนะ นะฮะ นี่ครับโนบาระเป็นไงแล้วดูอีแสงนะครับผมว่าโนบาระไม่น่าโดนแบนนะทุกคนนะ <laughs> นะครับก็โดนแบนตัวใบ passive ไปแล้วกันเนาะนะครับก็ ตีทะลุเลยนะ ตีถึงตายได้เลยนะครับโอ้โหโนบาระโดนเข้าไป นะจังหวะนี้ โหฝั่งตรงข้ามคือแบบโคตรถึกโคตรหนา ไหวหรือเปล่า จังหวะนี้ดูอิดนะครับผม นี่แล้วก็ต่อครับเพื่อนๆนี่ต่อเข้าไปครับ โดน skill 2นะฮะ แต่ข้อเสียก็คือมันน่าจะสุ่มได้เลือกสักเป้าหนึ่งเนาะสมมุติว่า อีก2ครั้งให้สุ่มก็ได้แต่ขอครั้งแรกขอเลือกได้ไหมว่าจะ โยนใส่ตัวไหนผมว่ามันน่าจะดีนะครับ นี่เนี่ย พอฝั่งตรงข้ามเนี่ยถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามมีบัฟฟ้านะเราทำอะไรไม่ได้เลยนะเพื่อนๆนะเรียกว่า เหงาเลยนะครับ เขาพยายามสับเรานะ เพราะว่าเราค่อนข้างป่วนอยู่นะครับนี่เรียบร้อยตายไปแล้วครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะก็ต้องหาไปเล่นนะตัวที่แบบ ไม่ค่อยฝั่งตรงข้ามไม่มีบัฟฟ้าแล้วเป็นทีมแบบ ทีมบุกๆอย่างเงี้ยแล้วโถมเราไม่ลงอย่างเงี้ยนะครับผมว่าใช้ได้เลยนะ นะครับมาดูทีมนี้บ้างนะทุกคนนะอีกสักทีมหนึ่งก่อนจากกันไปนะครับว่าเป็นยังไงบ้างหยิบไปเล่นคู่กับฟิตมืด แต่ถ้าหา combo เล่นก็ ลำบากเหมือนกันนะ อย่างที่ผมลองเล่นก็ได้นะครับ combo นี้นะฮะป้าไฟ buff ไปแล้วก็คิงมืดอีกตัวก็ได้ มันก็เป็นทีมถึกๆเนาะนะครับฝั่งตรงข้ามก็เรียกว่า สร้างความปั่นป่วนนะฮะ อันนี้คือข้อดีของผู้น้ำนะครับติด buff แดงก็ เด้งมานะครับแล้วก็ปาดเข้าไป ไม่แรงไหมฮะโอ้โห อันนี้เรามารีวิวนี่ <laughs> เรามารีวิวน้องนี่ฮะโนบาระนะครับยังไม่ได้เล่นเลยนะโดนกระซวกไปแล้วครับ ก็โดยส่วนตัวนะผมมองว่าเล่นค่อนข้างยากนะครับตำแหน่งเนี้ยคุณไปหยิบตัวอื่นมาเล่นน่าจะง่ายกว่าเนาะนะครับเผื่อว่าใครที่จะปั้นแล้วก็บางคนอาจจะลองปั้นแล้วก็ลองเล่นเอ๊ะ สรุปมันเก่งหรือเปล่านะก็เรียกว่าเล่นได้แต่หยิบยากมากๆนะต้องหยิบใน turn ของมันนะครับหรือใครที่ไม่ค่อยมี monster เล่นเนี่ยอย่าง ID เนี่ยก็สามารถเล่นได้เนาะนะครับก็ เรียกว่าบางทีนะบางคนก็อาจจะไม่ได้ระวังนะก็อาจจะแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนี้นะโดน น้องโนบาระลมเรานะฮะ โปรวกรัวๆนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆนะก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับ BLUECHANEL ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม